หากใครได้มาเล่าเรียนศึกษาณแดนแห่งนี้ วิทยาลัยเกษตรชลบุรีห้วยตู้แห่งนี้ที่บ้านอำเภอ ได้ดีกันมาหลายรุ่นแล้วนะอย่าพากันเพ้อหลงลืมห้วยตู้ที่ฉันและเธอ กลับบ้านอำเภอดูแลบ้านเรา
สามารถที่สร้างเป็นอาชีพได้แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกจ้างใครด้วยนะคะ สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองได้ ส่วนเรียนคอมพิวเตอร์ของเราก็จะมีหลักสูตรมีการซ่อมประกอบคอม มีการลงโปรแกรม มีการใช้โปรแกรมสำนักงาน
เอามาให้น้องๆดูเป็นตัวอย่าง จะได้มั่นใจว่าถ้าเราไปเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้แล้ว เราจะสามารถประกอบอาชีพได้จริงไหม เราสามารถที่จะมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้จริงไหมนะคะนะคะพี่ทับทิมเองเนี่ยเป็นศิษย์เก่าที่จบจากวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ สาขาที่เรียนก็คือสาขาพืชสวนลำดับนะคะ แต่เวลาจบไปแล้วเนี่ย เราไปเป็นลูกจ้าง วันนี้พี่ทับทิมอยากจะมาเน้นหัวข้อว่าเราตั้งเราคาดหวังวางแผนชีวิตในหลังจากที่เราจบปีการศึกษาแล้วอะเราวางแผนชีวิตไว้ว่าอย่างไร
ถ้าเกิดว่ามีนักศึกษาเนี่ย หลายๆท่านที่อยากจะเรียนต่อแล้วขาดทุนทรัพย์ นะคะก็อยากจะมาชี้แจงให้ฟังว่ายังมีสถาบันอีกสถาบันหนึ่งเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะไม่มีเงินแต่เรียนได้
รับดูแลสวน รู้จักอาชีพนี้ไหม จัดสวน ดูแลสวน อาชีพนี้ พี่ทิมการันตีเลยว่ารายได้ ชัวร์มาก
คุณมีเกียรติไหม อาชีพการเกษตรจำเป็นจะต้อง เอ่อแค่อยู่ในสวนเอ่อสวนกลาง ไร่สับปะรด ปลูกข้าวปลูกนาใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอาชีพการเกษตรนะไม่ใช่มีอาชีพเหล่านี้อย่างเดียวการจัดสวนการจัด นะการจัดสวนที่สวนสวยเนี่ยอย่างสวนนงนุชรู้จักใครรู้จักสวนนงนุชไหม รู้จักเคยไปเที่ยวไหมอ่ะ สวยไหม นั่นก็คืออาชีพหนึ่งของการเรียนเกษตร ซึ่งที่วิทยาลัยเกษตรกรรมชลบุรีผมบอกได้เลยว่าที่นี่เป็น เอ่อเป็นวิทยาลัยที่ผลิตนักจัดสวนมากที่สุดในประเทศไทย นั้นสวนนงนุชก็จะมีศิษย์เก่าของ วิทยาลัยเกษตรของเราเข้าเป็น เป็นแรงงานเป็นคนออกแบบจากที่นั่นตั้งแต่สมัยแรกๆนั้นอย่ามองว่าอาชีพนะครับการเกษตรมีแต่ด้านเดียวอาชีพที่น่าสนใจที่สุดก็คืออาชีพนักจัดการสวน นักจัดการสวนหย่อมเอ่อคือการจัดสวนนี่แหละดังนั้นจงมั่นใจว่าเรียนเกษตรนะครับไม่ใช่มีพวกเราจบออกไปแล้วจะต้องไปทำนาหลังอะไรหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไม่ใช่ จบแล้ว ถ้าไม่ทำงานทางด้านส่วนตัวหรือไปต่อ อาชีพนะครับสามารถรับราชการได้ โดยเฉพาะกระทรวงเกษตร นะครับขอย้ำนะครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรภายในสามปีห้าปีข้างหน้า กระทรวงเกษตรจะขาดพนักงานไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตอนนี้ รุ่นพวกผมเนี่ย กำลังเป็นนะเป็นเกษตรจังหวัดเป็นเกษตรอำเภอนะครับอายุประมาณห้าสิบเจ็ดถึง ห้าสิบเก้าอีกหนึ่งหรือสองปีข้างหน้าก็พร้อมเกษียณกันหมด แล้วจะต้องมีการสอบบรรจุ นะครับข้าราชการก็คือรุ่นของพวกเธอ เข้ามาทดแทน และเกษตรนี่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงไหม พวกเรามีโอกาสได้ร่วมนะครับรับใช้เข้ารับราชการรับใช้ชาติ โดยเฉพาะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม นะครับกระทรวงหนึ่งที่เป็นอันดับต้นๆที่คู่กับประเทศไทยก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถ้ากระทรวงเกษตรไม่มีข้าราชการอย่างพวกเธอที่จะเข้าไปทดแทนในรุ่นต่อไปหรือคุณครูที่กำลังจะเกษียณในรุ่นต่อไป ก็จะไม่มีนะครับอนาคตเกษตรของเราก็จะ หดหายไปแล้วพวกเราก็ สิ่งหนึ่งที่มัน จะต้องสูญเสียไปก็คือ เราจะต้องไปซื้อข้าวจากเขมร ต้องไปซื้อข้าวจากเวียดนามต้องไปซื้อข้าวจากอินเดีย นะครับต้องไปซื้อวัตถุดิบนะครับเรื่องของการกินการอะไรต่างๆจากเพื่อนบ้าน
เพราะฉะนั้นครูมาชวนให้ไปเรียนเกษตร เนื่องจากอะไรคะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยเล็งเห็นว่าอาชีพเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญประเทศไทย ซึ่งเดี๋ยวนี้เด็กไทยเนี่ยก็หันไป สนใจเรียนอย่างอื่นประกอบอาชีพอื่นนะคะ ซึ่งทิ้งอาชีพเกษตรนะคะ เลือกสวนไร่นาก็คือทิ้งไปนะคะ ตอนนี้ว่า รัฐบาลส่งเสริมว่านะคะ ควรจะให้ เยาวชนเนี่ยหันมาสนใจเรียนเกษตร เราเรียกโครงการนั้นว่าเกษตรเพื่อชีวิตนะคะ หลักการก็คือ กินฟรี อยู่ฟรี อยู่ฟรีนี่อยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียน อยู่ที่ที่พักฟรีนะคะ อ่า แล้วก็ สอนให้ทำโครงการนะคะ ก็คือเรียนนี่แหละ ถ้าหนูไปเรียนที่วิทยาลัยเกษตรนะคะ นะ ปวชเนี่ยจะใช้เวลาสามปี สามปีเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำฟาร์ม หรือมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเกษตรในส่วนที่เราสนใจได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราจบไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกประกอบอาชีพต่างๆได้หลายอาชีพเลยนะคะ
ใช่ แล้วพี่ก็ไปต่อที่อเมริกาสี่ปี พี่เรียนเกษตรที่นี่แหละค่ะ อ่าพี่จะบอกว่าสายของเราเนี่ยสามารถไปได้หลายอย่าง เป็นนักวิชาการเกษตรก็ได้ จะเป็น คนที่ ประกอบธุรกิจของตัวเองก็ได้ แล้วก็เป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจก็ได้ หรือจะไปเป็นลูกน้อง ซี พี ก็ได้ ถ้าใครอยากไป เป็นนักเป็นอะไรอีกมากมาย คือมันก็เยอะมาก ถ้าเกิดว่าพี่ให้ดูนะคะ น้องสังเกตได้ว่าในเนี้ยจะมีหลายสาขาอาชีพมาก ถ้าอยากที่จะเป็นข้าราชการ ใครอยากทำข้าราชการเนี่ย ปีประมาณอีกสามปีสี่ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีคนเกษียณจากสาขาวิชาชีพนี้คือนักส่งเสริมการเกษตรของกรม กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ร้อยหกสิบองศา นะครับ กล้าพูดที่กล้าพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าหนึ่ง พวกเรารู้จัก อี อี ซี ไหม ครูสอนตอนนี้ อี อี ซี เรามุ่งไปทางไหน ถูกต้องทั้งสองด้าน สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับ การวิเคราะห์การวิจัยนะครับดังนั้นพวกเราจะต้องเข้าใจว่าอาชีพการเกษตรเนี่ย เป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ทรง ให้โอวาทไว้ว่านะครับ เราเป็นคนไทยเราเป็นเกษตรประเทศเราเป็นภาคเอ่อเป็นประเทศเกษตรนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือดำรงการเกษตรไว้
ที่ก็ยังแพงอยู่นะครับเก็บหมดนะครับมีที่เราที่เดียวเท่านั้นวิทยาลัยเกษตรเท่านั้นในประเทศไทยนะครับที่นอกจากไม่เก็บตังค์แล้วเลี้ยงข้าวด้วย นะสามมื้อนะครับเดินไปกินที่โรงอาหารได้เลยนะเช้าเที่ยงเย็นนะแล้วก็มีที่พักให้ นะมีที่หลับที่นอนห้องโล่งน้ำอยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับอยู่ได้สบายนะอาจจะไม่ได้ดีมากนักแต่ก็อยู่ได้ตามสภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดปัญหาได้เรื่องความไม่สบายใจการเดินทางเราไปได้นะครับเรื่องการอยู่การกินตัดไปเลยนะครับใครไม่มีค่าค่าถุงค่าเทอมต่างๆก็ไม่ต้องตกใจนะอ๋อครับไม่ต้องจ่ายนะครับข้าวเพิ่มไม่ต้องมีไม่มีตังก็เรียนได้นะครับไปตัวเปล่าๆเลยนะครับนะสบู่ยาสีฟันก็ซื้อนิดหน่อยนะครับประมาณนี้แต่ว่านี่คือกรอบกว้างๆของสาขาเกษตรเราที่รองรับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราว่าถ้าเรามีปัญหาติดขัดบ้างหรือ บางคน สนใจอยู่แต่คิดว่ามันไกลนะครับเราก็จะตอบโจทย์ของเราได้ว่าเราแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้แต่ประเด็นที่หนึ่งนะเรื่องสถานที่เรื่องภาพรวมประเด็นที่สองนะถามว่าเราชอบจะเรียนไหมดีไหมนะครับก็มามามองภาพรวมๆว่าอนาคตภาคเกษตรจะต้องขยายตัวขึ้นแล้วจะต้องมีผู้เรียนมากขึ้นแล้วต้องการใช้กำลังแรงงานต้องการใช้ผู้มีฝีมือมากขึ้น อ่าและอาจารย์ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าเกษตรต่อไปเราพัฒนาแล้วนะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับเราจะทำงานดีขึ้นและสบายขึ้น และเราการันตีว่าเมื่อเราเข้าเรียนที่เราปั๊บเนี่ยอันที่หนึ่งเรามีที่เรียนแล้วนะมีที่อยู่ที่กินอันที่สองเรามีงานให้ทำ คือหารายได้ได้ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรนะครับมีงานให้ทำแน่นอนนะเราสามารถจะหาตังค์ได้ระหว่างเรียนนะซึ่งที่อื่นทำไม่ได้นะสามารถหาเงินได้ระหว่างเรียนนะครับหลังจากนั้นตอนเรียนเราก็จะส่งไปฝึกงานตามที่ต่างๆระหว่างฝึกงานก็จะมีรายได้ นะเพราะก็ไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่นะครับเรียนจนจบแล้วนะครับจบมาแล้วก็การันตีการมีงานทำนะถ้าจบมาในรุ่นนี้เรารับประกันนะครับเราสามารถหางานให้พวกเราทำได้แน่นอนนี่เป็นภาคการเกษตรนะครับและในรุ่นเรานะถ้าเข้าไปปีหนึ่งใหม่ๆปีหน้านี้ในภายในสองสามปีเราจะพัฒนาไป ไกลมากนะครับเรามีพันธมิตรคอยช่วยเหลือพวกเราอยู่และภายในสองสามปีที่เราจบเราการันตีพวกเรามีงานทำแน่นอนไม่ว่าจะจบปวชหรือปวสนะภาคการเกษตรต้องการคนมากขึ้นนะครับแล้วเกษตรเราเป็นเกษตรที่พัฒนาเป็นเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเชิงท่องเที่ยวเกษตรเชิงนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะเราจะลืมภาพเก่าๆไปว่าไปแล้วต้องลำบากอะไรต่างๆนะเราเรียนแล้วเป็นผู้ผลิตได้หรือเป็นผู้จัดการได้หรือเป็นผู้บริหารได้ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเครียดมากนะครับว่าเรียนเกษตรแล้วจะ ลำบากไหมนะครับเราเรา
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรี เปิดรับนักศึกษาใหม่ ระดับ ปวช สาขางานการเกษตร สาขางานช่างเกษตร สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับ ปวส สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการทั่วไป หลักฐานที่ต้องใช้ในการสมัคร หนึ่ง สำเนาวุฒิการศึกษา สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ รูปถ่ายขนาด หนึ่ง นิ้ว เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม